ที่สุดแห่งความพิเศษ BMW Amorn Prestige Authorized Dealer จัดกิจกรรมขอบคุณลูกค้าคนสำคัญจนต้องร้องว้าว ซึ่งในกิจกรรมครั้งนี้เป็นการจัดงานในรูปแบบปาร์ตี้ที่อบอุ่น โดยมีหนุ่มหล่อสุดฮอต PK ปิยวัฒน์เข็มเพชร หลังจากที่ได้ถอดหน้ากากโดรนออกจนเป็นที่กรี๊ดกร๊าดในวงการบันเทิง ก็เดินตรงมาขึ้นเวทีแห่งนี้เพื่อนำความสุขส่งตรงสู่ครอบครัว BMW Amorn Prestige พร้อมกับยังได้จับมือกับเหล่าผู้บริหาร BMW Amorn Prestige ที่ได้จัดไฮไลท์แบบสุดๆ จนต้องทึ่ง ด้วยการเผยโฉม The All New BMW 5 Series ใหม่ก่อนใคร ภายในกิจกรรมครั้งนี้อีกด้วย ซึ่งเรียกว่ากิจกรรมในค่ำคืนนั้นเป็นบรรยากาศแห่งความพิเศษที่อบอุ่น ที่ตื่นเต้นและสะกดทุกสายตาของผู้เข้าร่วมงาน
ในวันนี้นะคะเราก็ต้องการที่จะแสดงความขอบคุณลูกค้าของ Amorn Prestige ทุกๆ คน ในโอกาสพิเศษอันนี้เป็นโอกาสที่เทคโนโลยีใหม่ของยานยนต์เนี่ยได้มาถึงเมืองไทยแล้วก็คือ All New 5 Series นะคะ ก็เลยมีโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยได้มาสัมผัสอย่างใกล้ชิดในวันนี้ นโยบายหลักของเราคือตอบสนองไลฟ์สไตล์ของลูกค้าในทุกๆ รูปแบบเพื่อให้ตรงกับคอนเซปต์ของทาง BMW Thailand ก็อยากจะฝากเชิญชวนลูกค้านะคะ มาสัมผัสกับ All New 5 Series นะคะ ก็มีทั้งในงานมอเตอร์โชว์แล้วก็ถ้าอยากจะมาทดลองขับ ก็เรียนเชิญที่ Amorn Prestige ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศและความอบอุ่นเหล่านี้ทาง BMW Amorn Prestige Authorized Dealer ได้จัดและมอบความพิเศษในรูปแบบต่างๆ รวมถึงการให้บริการที่มีคุณภาพให้กับลูกค้าคนสำคัญเสมอก่อนใคร